ไก่เอาโทรศัพท์ไม่ไปจุ่มน้ำได้ยังอ่ะเฮ้ยไม่ไหนอ่ะเฮ้ย
หืม
เฮ้ยเอาของแม่ไปจุ่มน้ำได้ยัง
จุ่มน้ำน่ะดีแล้วแม่
เฮ้ย ลุกไปแล้วกันเนี่ย เฮ้ย ดีนะที่มันยังเปิดติดอยู่นะ
โอ้ยยังเปิดติดอยู่กะถ้าเปิดติดก็เอามานี่มาจุ่มน้ำจนมันเปิดมาออกก็มาเอามาเลย
เอาของแม่มา
เอามาเอามา เอามา
เอาของแม่มา
เอามาเอามา
ฮันนั่นนั่นนั่น คนแม่หลวงใส่หัวกันแล้วก่ะ
เอามาเอาของแม่มา
ไปบอกแม่หลวงดีกว่า
จุ่มน้ำเลยจุ่มน้ำเลย เอาจุ่ม
แม่หลวง แม่หลวง
แจงขับรถหาตายเองได้เนี่ยซ้อหาตี
โอ้ยแม่หลวงฟังด่าเจ้าเตื้อ ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนขจาย
จะขึ้นไปไหนแม่หลวงจะไปประชุมเนี่ยเธอไปไหน
ไปซอยอ่ะสองแม่หลวงน่ะเขาใส่หัวกันแล้วแม่หลวงแม่หลวงขึ้นรถก่อนขจายขจายขจาย
หมูนี่มันยุ่งแต่แต่นะ
เอามาอีแม่
เอาของแม่มา
เอามาจุ่มน้ำเลยเอามันจุ่มน้ำมันหูน้ำหูได้เลยเอามาเลยเอาจุ่มน้ำเอาไปเลย
ไม่อย่างกันเนี่ยฮะสองแม่ลูกนี่อย่างกันดิ
ก็ไม่หลวงไกด์นะกับมันเป็นผีบ้าอย่างก็บุ เอามือถือป้าไปจุ่มน้ำอ่ะบุญดีมันบรรลุนะป้ากำลังซื้อมาได้ติดเดียวเนี่ย
ถ้าตัวเอาโทรศัพท์แม่ตัวไปจุ่มน้ำอย่างช่วย
โอ้แม่หลวงจุ่มน้ำนั่นน่ะดีละ
อย่างเนี่ย
แม่พี่มาแล้วครับไม่อยากกินพ่อไงแม่เขาอยากกินข้าวขนมด้วยน่ะ
ไกด์มาก็ดีแล้วลูกสมัครเฟซก็ไลน์ใหม่ให้แม่กำแล้วลูก
สมัครไหมอย่างอีแม่ อีแม่ก่อนล็อกอินอันเก่าของแม่ไปแล้ว
แม่จำรหัสมาได้อ่ะเนี่ยแม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่มานะลูกแล้วก็สมัคร ติ๊กต็อก ให้แม่ตัวเนอะ
โอ้ยแม่โฮ้ยอายังล้ำเหลือกับจำรหัสเข้ามาได้นะมาด้วยนะฮะอีแม่ถ้าน้องสมัครอีแม่น้ำเดี๋ยวนะอีแม่จะมีเฟซเป็นเฟซที่สิบแล้วนะอ๋อ
โอ้ยน่าสมัครคือแม่แหกกำสมัครกำเดียวนะ เตือเนี่ยเป็นเตือสุดท้ายแล้วลูกสมัครคือแม่กำ
โอ้ก็ได้อ่ะอ๋อ อันเดี๋ยวน้องนะขอไปกินข้าวก่อนกินข้าวอิ่มๆสบายอกสบายใจแล้วน้องจะมานั่งย่างแม่ดีๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวน้องไปกินข้าวก่อน
โห กินนะยังอ่ะวันนี้แม่ยังไม่ได้ยะกินตั้งนะลูก
อ่ะ อีแม่ จะไปบอกนะว่าวันนี้วันค่ำเนี่ยอีแม่ไหมอย่างตักอย่างอะนอนเต็งเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ยฮะ
ก็แม่กันสมัครคนเดียวแล้วมันบัดได้อ่ะลูกก็สมัครให้แม่กำเดียวนะนะลูกนะอ่ะอ่ะแล้วกำเดียวแม่จะไปย่ากินให้นะลูกเนอะรอกำเดียวนะอ่ะ
โอ
สมัครให้แม่เลย
้ย ไอ้ยังล่ำเหลือกับโทรศัพท์โทรศัพท์เนี่ยฮะ อืมพี่ฝ้ายครับโครงการที่ทางเทศบาลเปิ้นเฮือตังครับหมู่บ้านเปิ้นเนี่ยอ่ะ อันนี้มันก่อโครงการนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับครับอันละก่อมันจะมีสองโครงการนะครับในเดือนนี้ที่เปิ้นเฮือทำ ครับ กันเนอร์เดี๋ยวไปขอพรนะครับ เออ เออพี่ฝ้ายครับเดี๋ยวก่อนเนอร์ สุมาเตอร์ครับแม่ไกโทรมาถ้าจะมีธุระด่วนเดี๋ยวขอไปอู้โทรศัพท์กับแม่กับเนอร์ สุมาเตอร์นะครับ ฮัลโหลแม่ว่าไดครับ มีเรื่องด่วนก็
ไกด์ แม่ส่งไลน์ให้ลูกอะลูกอ่านแล้วยัง
แต่บัดได้พอแต่แม่แม่มีอะไรอย่าง
โห ก็อ่านแลลูกมันสำคัญนะลูก
โอ้ยแม่ถ้าด่วนนะแม่ก็อู้มาแล้วมีอะไรอย่าง เข้าใจแล้วไกอู้งานกับเปิ้ลอยู่เนี่ย
ไกด์ป้าสายทองอ่ะเปิ้นส่งไลน์มาบอกแม่นะเปิ้นแจ้งเตือนมาเนอะลูกเนอะว่าเปิ้นจะปล่อยรังสีอย่างหูออกมาน่ะแต่มันอันตรายขนาดเลยนะลูก แม่ขอลูกอยู่ในรถนะลูกเนอะลูกบดีออกจากรถนะลูกนะ
โอ้ยอีแม่ เช็คก่อนแชร์อ่ะหูจักก่อนอีแม่ก็ว่าเช็คก่อนแชร์อ่ะข้าวอันยามาโหมเนี่ยอีแม่เฮ้ยอีแม่อีแม่คนเท่ามันนี่นะมันจึงว่างกันแต่ตึงมีอย่างเงี้ยกะฮะ โอ้ย
ไกด์ มันเต๊ะๆเลยนะลูกกับป้าสายทองอ่ะป้าเป็นคนส่งมาให้แม่นะ
โอ้ เต้าอี้ก่อนนะแม่เนอะใกล้ยาการอยู่เต้าอี้นะ โอ้ยอย่างล้ำเหลือเนี่ย โอ้ย พี่ฝ้ายครับมาแล้วครับ เออ เดี๋ยวหาอู้อันนี้ต่อเนาะครับ
โอ้ เฮาก็เป็นห่วงลูกเนาะ
อันเกษตรผสมผสานเนี่ยมันจัดเหมาะจัดดีนะเจมส์นะพอนะอันนี้ก็มีป่านะท่านก็เข้านะท่านก็ต้นกล้วยต้นไผ่มีโนมีอย่างสปะสเปดอะเออเพราะว่าโครงการนี้เหมาะดีขนาดเนอะ
ก็ว่านะเนาะ
โอ้ ใครโทรมานี่ โห ป้าจัน พี่แจมแม่แต่โทรมาอย่างหมูอ่ะ
เออกำลังว่าโทรหาปีปีไม่ได้ห้ามเหียก่ะโทรศัพท์มีไหนมูนี่
โอ้
เดี๋ยวเนอะ
อืม
เจ้าแม่ว่าได
แจมป้าซ้อยบยาขออู้กับไกด์กำ
อ๋อเจ้า ปะซอยแม่ตัว
โห ฮัลโหลอีแม่ อะไรแม่เอาเบอร์ป้าจันโทรมาอย่างน่ะ
กับแม่โทรหาลูกลูกกับมาห้าปะ แม่ก็เลยโทรป้าจันนะกา แล้วทีเอียยังห้าปะ
โอ้ยแม่ก็ไกลลำคาญนะไก่แม่โทรมาแต่ละกรรมนะมีไก่อย่างโมโหเบิดส่งไล่บ่จ้างเบิดเล่นเฟซบ่ได้เบิดหนึ่งเบิดสองเบิดสามเบิดสี่ไอ้อย่างกับโมโหอีแม่มีประโยชน์โอ้ไก่นะป้อมได้เป็นดียการนะสักอย่างละ
ก็มันสำคัญแล้วลูกเนี่ยที่แม่ส่งไลน์เหืออ่านแล้วยังอ่ะเปิ้นบอกว่าพริกหมาล่านะจะไปกินนะลูกเนอะมันเป็นพิษนะ สองยี่ห้ออย่างนะ บอกว่า ลูกสมัครหมาล่าให้แล้วแม่เป็นห่วงอะลูก
โอ้ยแม่เขาก็แชร์กันไปเรื่อยแล้วอีแม่ก็แชร์ไปเรื่อยเนี่ยเออระวังนะอีแม่เนอะสักวันนะเปิ้นจะเอาตำรวจไปยับหน่อยแม่เนอะข้อหาแชร์ไปเลยมูนี่นี่นะเฮ้ยเต้าเอี้ยเนอะแล้วก็บ่ต้องโทรมาแหมนะรำคาญอยู่เฮ้ยโทรอยู่ฮะนะเฮ้ย อย่างล้ำเหลือเนี่ยได้ยับเวียกยักการสักอย่างอะ
เนี่ยผู้ช่วยผักกระเฉดนี่เหมาะขนาดพอละ เต็มพะนะ
เนี่ยไม่หลงกับพ่อแหละมันเปิงเดียวโทรศัพท์เครื่องนะจุ่มน้ำก็ล่ะ
ก็แม่หวังดีแล้ว
จะไปมาโอ้ยแม่นอนเลยโทรศัพท์วันค่ำวันค่ำอยู่ฮะนะไม่อย่างอ่ะ แม่หลวงแม่หลวงจัดการกำเตอไกนะอดบ่ไหวละห้ามนะตึ้งมาฟัง
น่ะแม่เจ้าก็ยังกันนะแม่หลวงบุตรสวัสดียามเช้าบุตรสวัสดีวันจันทร์บุตรขอเขามีความสุขนักๆโอ้ยสปะอย่างเหียแตะ
เออ เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะจัดการให้กันแล้วกันป่ะ วันนี้ผมถ้าได้ไปประชุมแล้วเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยป้าป้าส่งไลน์มาเนี่ย น้ำบัดนาวแล้วก็ใส่เกลือหน่อยแก้โรคมะเร็งว่ะโอ้เหมาะแต่โอ้ดีแต่แล้วเนี่ยไหลพอแล้วไหลพอแล้ว
มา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 จุกเขาเข้ามาเร็ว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 นี่ เขาจะมอบรางวัลชนะเลิศทีหนึ่งแห่งปีผู้ส่งข้อมูลทางไลน์เยอะที่สุดในปีนี้ก็คือป้าซอยเอามา เอาเหรียญรางวัลมาอ่าห้อยใส่ก่อนได้เหรียญรางวัลนะจ้าป้านี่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 เอาเอาโหลรางวัลเอาโหลมาตัวเอาโหลมายังอย่าฟังเสียอาแจมถ่ายหูถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยอ่า แล้วก็รางวัลผู้สวัสดีอ่าวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์แถมด้วยรางวัลสวัสดีวันเจ้าสายบายแรงนี่จะเป็นไผไม่ได้เลยนอกจากป้าจันจ้า อ้าวเหรียญรางวัลถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอ่าถ่ายรูปทั้งสองคนเลยเนี่ยเจ้า อ้าวเอาแจมถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยอ้าว
แจมถ่ายรูปแม่ไปเยอะหยัง
โอ้ยแม่ ก็ถ่ายส่งเข้าไลน์นะกะเปิ่นจะได้หูว่าสองเท่าเนี่ย วันวันๆตึงไม่ยักเวียกเนี่ยกันอย่างสักอย่างอะเนี่ยส่งอะไรอย่างพ่อง สวัสดีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ล่างบะล่างนะส่งอุดสวัสดียามเช้า สายบ่าย เย็น โอ้ส่งอย่างมันล้ำเหลือแชร์ข่าวไปแล้วไปเลยน่ะ
เข้าอะไรกูหมู่บ้านเลย
แม่นแม่นแม่น
ไก่ จะไปย่านะลูก
อีแม่นะเปิดสุดแล้วโอ้ มือมือ
ไหนครับไหนครับไหนครับ คนใดครับ คนใดที่บอกที่แชร์ข่าวอะเรื่องผงหมาล่ามีสารพิษ บริษัทเพิ่นได้รับความเสียหายนะครับเพิ่นฟ้องมา คนใดครับคนใดครับ
คนนี้เลยเจ้า คนนี้เลยเจ้าตีตี ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแชร์ข้อมูลข่าวสารตั้งไลน์มากที่สุด คนนี้เลยตีได้ถ้วยรางวัลคนนี้เลยเจ้านี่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 คนนี้เลยเจ้าเนี่ยเนี่ยคนนี้เจ้า
ป้าครับ
แม่น
ก็เขาส่งมาให้ป้า อย่าเสียป้าเป็นคนส่งป้าก็ส่งต่ออะ
โอ้คุณตำรวจครับยับไปเลยครับยับไปทั้งเสียงเลย คนหมู่นี้นะอยู่ไหนนะชอบแชร์ข่าวไปเลยหูลากก็บลากนี่ยับเลยครับยับเลยยับเลยยับเลย
ไก่ไก่ช่วยแม่กัน
โอ้คุณตำรวจครับยับไปเลยยับไปเลยแม่ผมพูดได้ใบประกันตัวเด้อยับไปเลยครับยับเลยเอาไปนอนคอกสักคืนเนอะไปเลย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 บ๊ายบาย
ไก่
ป้าจ๋าใครไปแต่เปิ่นก่อนนะอยู่ไหนแชร์ไปเลยไปเลยอะ